ปี่นเจ้ากระดำบอดำเออชมพูพ่มันกระง่ามเป็นบอลบออยู่ไรหลับมือนี้ได้หน่นี่มือเดียวได้อยู่เท่าได้ก็ เสาหกเป้าสาวหกกระสอบสาวหกวหกระสอบนะนตื่นสางมากเลยต้องแน่นไม่ได้โดบกาแฟ สบายดีตอนสาวๆทุกคนยินดีตอนหับขดสู่สองบ่อไก่บ้านนาตอนนี้ครับยงห่ยังห่พากันมาหาอยู่แถวทงไห้ทงหน้าคือเก่าทุกคนทีมงานเท่ากับพวกครบเสร็จมืนนี่ไงยังไหมทุกคนเออพี่น้องฝ่ายที่นี่เออกระทำทำใจละนี่นะเออนอนอยู่พอดีเอาบ่แมล้ลูกเมียลูกเมียไปใช้เม็ด โอ้ยขอบอามาโน้ำน้องเนี่ยนี่มึงจะบ้าวันนี้เออดูพอดียเอาดูพเดียวเอออยู่พอดีเนาะแม็นเฮือนบ่เนี่ฮะเฮ้ยกระทำอะไรเอออ๋ออาอบนเอาบะโถบนเขียนไงธรรมดาเออธรรมดาเนาะแม็นอ่าอเดี๋ยววันนี้คือเก่าเนาะมานอนอยู่บนอันนี้ปนแหละ กองนะทุกคนมาเนี่ยอ่ามีฟอนี่นันงมาเนี้ยจัดจิตใจไปเลยแรกเก้านาโมขืนเนี่เขากระสอบบอเขาในีาเขากระสอบเลยบอเอาบอผมมันไปหายฝ่าวายันบอผมออกมบนเขากระสอบกระโตผัดซุปกะสอบเขาหัวกระสอบเขาโต้ยันว่าเพิ่น ดึงผาห่มประตูอันดาวก็สอบมาตูเมมันโมเมนี่อยู่บนเขาก็สอบเอองานอยู่ได้เนาะได้จะมัดจุกไปเนาะมัดจุกไปเลยโอ้มันมีเต็งสองอันได้แบบนี้แต่ว่าคือบริญินเชียงนั่งอึดดีดเนาะบริญินได้คนแนนนั้นอึดจังบาทหนึ่งกับพระกันตุนนาะเนี่ย นม่นน่บันยูตลังดีเม้วยเชื้อถึงขึ้นมากเลยสามารสุดพักได้เียนอนยุติยุติอุ่นเพื่อกันละเอ้อุ่นอยู่นะแต่ว่าเมือขึ้นนี่น้ำหมอกลงแห้งเลยครับเอาเย็นจังเดยกันยังเย็นอยู่ แค่ดียว่อน้อเออมืเ่อนี่มานอนนะเขาหมาอันนี้บเบือนช่องซ้ำรอบหรือเปล่มา,า,า,นะาม่นะครับช่องซ้ำรอบซ้ำรอบหมดสี่รอบแล้วตอนนี้เขาห้าอันได้ประมาณตัวอะไรก็หกสิบหกสิบปลายเนะาะบ,บางคนค่ะผลจ่ายเป็นเงินนะบางคนก่ะอันแต่ว่าลายเจ้าที่ว่าห้าปัน่นมันยังบวกล่ะแล้วห้วากับขางป้าไว้เยอะเห็นทุกคนก็ยังลายอยู่ เดี๋ยวจบงานกูแหละจังสีลุสรุปว่าเขาสีดายไลนไเป็นได้ไดปี เดี๋ยวมันนี้ถ้าเจ้าคองล่านพันมาก,ก่อนทุกคนเจ้าคองล่านมาหหกหอดเลยเทพวกเขาจังนัน้นนั่นนะเตรียมโตหรือว่าเตรียมโตถากะถ้าเจ้าคองามาเลาาก็กจังปั่นก่อนจุงข้องเขาไปได้ได้วย<ม>ล่างนหล่างนี้มึงเงยช่วยได้กูแนะม่น <laughs> ะเพราะว่าไม่แต่เพิ่นบอกว่าล่านนี้ <laughs> ล่านนี้เท่ากัมาถาก่อนมื่อนี้ฮาที่แน่ๆนะมีอยู่ สองล้านสามล้านนะี่แหละทุกคนนะแต่ก็มีเพิ่มส่วนแรกเลยมีเพิ่มบางคนเพิ่นกับบริบอกพอเราไปไก,กลๆแล้วเราเหลวล้านนี่เพิ่นกับมาบองนั่นะไม่ได้กินกินมากกต่าสิ่งตลุกใกล้สิ่งบอกบริบ้ากันฟันยังบอ, <laughs> อ,อ,อึ้นอ่ะมีอยอ่ยังเลยคือีมีอยู่ได้หันยังเล่อออย่าบอกกินหอนเมียจ้อยจ้อยานี่มัน

เข้าให้พักผ่อนนั่นเราเป็นห่วงสุขภาพแมนเข้าไปอยากให้นอนเด้กเออแมนเศรษฐีเหรอเขาก็ยังห่วงอยู่เนาะนเอนเข้าเขาหักเขาแพงอยู่หักเข้าแพงมามเลยครับตายแล้วเออเอาเอา cao hơn thoáng nè, cao hơn thôi nó. nè, hết. Fun cho mưa này. Sắp hết để lại một cơn đâu Oh, chưa có đơn đạo. Oh, chưa có đơn đạo. Hey. Oh, chưa นี่กับนี่ล่ะเอาเอารถน่อย่ต้องขอยปั่นเดินหน้าอะนะได้บอสเมื่อเนี่ยฮันไปนอนป่าได้ไปนอนอยู่พูหดแล้วบ่พักสี่ขึ้นบ่กพักไปพูดฮะผมยิงบ่ว่านะหูดเรียบร้อยแล้วแหละไปขึ้นจะแจงล่ะมาขึ้นเนี่ยได้มาได้เยอะโมไมีดอกได้ยินข่าวอยู่แล้วก็วันอาทิตย์อีกวันอาทิตย์นี่ สาล้านสามล้านแต่อยู่นะครามจังได้กับเวลามา้าคเื่องอายังกัฮดก่อนได้กันสั่นเลยเดือนสิบม่แห้งเนเด็กของดีงเีลดดไปสามสี่เดือนนะของขาครของขาเขาดอนั่นแหลไปนอ่งดดนั่ปลาดูพดของข้ดเลยขาดของบ่ท่าแกพี่กายนี่นายไล่ไปนห ในหน้านี่ฮะหกสิบห้าปีนี้ได้ห้าสิบหกกลับกันบอบอวัดดิสิกลับกันปีแล้วนี่ปีแล้วที่ผู้ใหญ่เฮ็ดปีนี้เด็กน้อยเฮ็ดเด็กน้อยสองคนเฮ็ดปีนี้จะได้ห้าสิบหกปีแล้วนี่อันผู้ใหญ่เฮ็ดจะได้หกสิบห้าโอ้เอาวใช่ชักจะได้ลายเป็นได้แหละแต่ว่าเขางามเลยบิ่งอืงามคือคนเฮ็ดนี่ละไอ้วัดเนี่ยสตาร์ทเตรียมพร้อม ปั่นเรียบร้อยทุกคนร้านนี้เดี๋ยวมือนน่อไหรเฮาจะไปอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวพากันกินเขาก่อน,นเตรียมเสื้อผ้าเด้อนอนปลาได้มื้ยนี่นอนหนาวเลยนะบ่ไปนอนปลาได้มื้ยนี่ยนอนปลามีแนี้ยนอยากบอกคนหนาวเด้เนี่ยบา้าน,นอะไร<อ>มันเป็นอะไรมวันบอ,บอ,บอเป็นไปได้มีกองทุนก็อยากอยากเชื่มอยากสนับสนุนใหม่บ่อ ที่บอกว่าไปนอนนะฮะจ Metal ังได้กะ <bunker. S 1> ขั้นหนะากระเพ้าพดพักสองพักสี่ได้พดเลยได <misf> ้พดเรียบร้อยแล้วบอเรียบร้อยเมื่อคืนนี่กําลังงามพักสี่กะพยาอาไปใส่หลับไกาอยู่มะเร็งเอาเอาพ่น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 ทางไหนพ่นเรียบร้อยอยู่แล้วนจัดไปอยู่แล้วพ่นฟ้าจะทำโอ้ยพ่นทำอยู่แล้วซี่ ป่ผู้นี้หาได้ผู้นี้เลยเออบ่สีเทือหดเมื่อคื้นเนี่ยนี่นี่ผู้นี้เลยเออตึงมันนี่กว่านี่ได้สี่ห้าผู้สินคาลีบีดนี่ได้ยังกินมันเลยโอ้ของกินขาดได้หมดเลยอันนี้ของอันนี้ของป้ลาบไก่บ่ที่แรกนั้นคือว่าอันสิจายเป็นอันเข่าได้เลยใส่กระสอบใหญ่ บรรทใส้ก็ซ้อมใหญ่แล้วพอบอกว่ายังเป็นห่วงเรื่องกระสอบบรรเล้วพอบอกว่าปีหน้าปีหน้าใส่กระสอบน้อยปีหน้าจะมีหลายบรรเล้วบรจทัยเป็นเงินน้องโผล่เว้ยเอ้าเอ้าเอ้ามาๆมาๆมาๆใส่น้ำกันบาดเลยดีนะกันนี่มาเลยขอโทษไม่ยังไม่ได้ยินนะขอโทษค่ะกินเวลาเด้อ มลแรกนี่สิไปทีลังหรือเป่าสิบปดพร้อมกันจัดกันจัดกันว่าประมาณสองสามเลยเนาะสามหอดสอสาวถานพนมเนาะจัดไปเป็นหมักงกินยาว่ดไ้เบนีู้แมนนเธอหน้าแล้ว่คเจาขวดได้กินนะบอแมนไปเนถึงจมัน คนมาเมื่อแรกนี่จะไปนอนปลาเลยคนสีหดพักจากสองสามเธอหดหดพักสี่เด้เบิ่งได้นอนปลาอันนี้นอนใกล้หัวพูนได้เลยหันหัวไหลได้บวกกันีจบไปหนึ่งงานคือเมื่อในคืนนั้นรถเราจอดอยู่ในหานหานยังก็ไม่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 แม่นวเบิ่งนี่แหละรถคันนี่แหละแต่ว่ามันอ่านสิคือกันเนาะ นาจะเป็นรถคนอื่นเออจังเลยยันแมนยันแมนนะไม่ค่ะปีก้าอันนี้ใครเห็ดหน้านะเห็นดำเดียวเห็นดำเดียวเออเขาเสวองามแต่ได้เขานะพี่นี่กระดัมบอเออพี่นี่พี่นี่เจ้ากระดัมบอเออชมพ่อมันกระดัมเป็นบอลบอลอยู่ไรเออคือบอลได้ที่เจ้าอันดำนั่นแหละ มันงามนะเเลยอันนี้เด้จะเป็นงามนยังไงขนาดมันก็ไปได้แล้วบอสมีผู้บ่าวแล้วบอสยังยังเบาพัดชีเลเลตายขึ้นสิแบบมีแล้วมีแล้วฮิซาวกันนั่นนั่นเลยอืออ้าอ้าออันนี้ก็แม่เพื่อนบ้านนะฮะลูกสาวด้วยเนาะเอองามด้วยแม่แม่ก็ยังเปล่อยอยู่ ไม่ได้ไม่พยายามหอดอีกลาบโตนอนๆอะแมนิกระได้บานล้านเลยล้านเลยประมาณลอยนี่แหละทุกคนแต่ว่ายังบ่แล้วนะเดี๋ยวบังแมนี้จักสิไดไลายบันได

ได้เก้าสิบหลันว่าจะหอนลอยบ่หอนจับเดี๋ยวพากันกินเขาวก่ป๋าพี่ใกล้เนี่ยได้ลายเป็นไรเลยลอยไปพี่นี่ได้เก้าสิบเห็ดมันอยู่บ้านะเห็ดมันเนาะเออแต่ว่าโอ้ลด์ลาย แล้วทางนี้กินข่าวอยู่โู้ทางหนคะร้านานะเรียบร้อยอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละประมาณสามสิบเมตรมาเจอกองนี่อีกเดย,ยไร้านี้หอดบ่้อยนะร้านี้บ่อืมบ่ฮอดอยู่เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบละประมาณกะว่านะกองเขาปักใหญ่เนาะแต่ว่าเขา่ได้เลี้ยงแบบอันนั้น,นดิพี่ตำประมาณเจ็ดสิบก็สิบบรูดไอ้แมนเนี่ยเอาหมืน่มนนี้กรปั่นเรียบร้อยเลย<ะ>นั่นได้จัง่วงเลย สิบมุ่งกว่าสี่ทุมกว่าเลยสี่ถุงสี่ทุกว่าเลยทุกคนในการเราไปหาหล่อปันเขาเนี่ก็ไปเรื่อยๆน,นะจนบบมีเวลาวางถ่ายทุกคนนะครับชมเลยสำหรับมือนี้ยนี่นี่มือเดียวได้อยู่เท่ายก็เซากเป่าเซากกระสอบเซากกระสอบนะนี่เขาสะเดินทางกับ แต่ว่าลดพ่อปัน่นข้อปะไปนั้นนะฝากอยู่นพี่น้นองทุกคนแต่กาส่วนเท่านี้ก็พากนันเอาเขาเมื่อบัดน,นี้ี๋ยวมืออคืนก็นมาใหม่ทุกคน